โอ้โหพี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับปาด ปาดได้ยินเสียงบ่ครับ
บ่แม่นหม้องหั้นมันได้มากินรำบ่
แม่น มึงเนี่ยพี่น้องครับหลายบ่โอ้โหใส่นี่แบบยกขึ้นเสียงแตกสวาดโลดนะครับนี่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับผมมื้อนี้สิพาพี่พาน้องนะครับมาใส่ไส้กุ้งนะครับเนาะนี่ครับมื้อนี้เฮาก็สิใส่ เป็น จำนวน6ไส้นะครับเพิ่มจากเดิม4ไส้มื้อนี้เฮามาเพิ่มเป็น6ไส้กันนะครับผม นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่เหงื่อนะครับเดี๋ยวสิขออนุญาตใส่เหงื่อจักคราวก่อนครับ ใส่เหงื่อครับพี่น้องใส่เหงื่อ มื้อนี้เฮาใส่หัวอาหารปลาดุกใหญ่ครับ นี่ หัวเป็นจุ่มนะครับ ใส่หินทวงก้อนหนึ่ง เพื่อที่สิบ่ให้หัวเหงื่อมันลอย นะครับผม ก็เอายางรัดครับ ซื้อมาใหม่ๆหอมๆเลยครับพี่น้อง หัวอาหารปลาดุกบ่ได้เฮ็ดเองเด้ครับนี่ ครับพี่น้อง โลละ30 บาทครับหัวอาหารปลา บ่แพงดอกถือว่าบ่แพงครับมันบ่ขึ้นคือน้ำมันดอกพี่น้อง นี่ครับแนวใดมันใส่ง่ายก็ใส่ไปครับพี่น้อง บ่ต้องไปเฮ็ดยากครับเดี๋ยวสูตรใหม่ จั่งสิลองเฮ็ดให้เบิ่งครับ นี่ครับ ปึ๊บ เรียบร้อย มัดไว้นะครับเด้ออย่าให้อากาศเข้าเดี๋ยวกลิ่นมันสิออก เดี๋ยวมันสิเซาหอมนะครับ เฮ็ดก็เก็บไว้ดีๆครับเดี๋ยวหมาคาบนะครับ มาที่นี่เราก็มาเบิ่งไส้เราครับ นี่เปิดออกครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับอันละก้อน นี่ครับนี่ใส่ลงไปเลยนะครับอันละก้อนนะครับเด้อ นี่ครับ ปึ๊บ กะ หัดไว้ดีๆนะครับเด้อกันคนมา ลักยามมื้อแลง <laughs> นะครับผม หอมแน่นอนครับพี่น้องแฮ่งถูกน้ำแฮ่งหอมแฮ่งเหม็นแฮ่งคาวครับ นี่ โอ้คือก้อนใหญ่แท้นี่ เดี๋ยวมื้อเช้า สิไปลุ้นพร้อมกัน แต่ว่าตอนนี้สิไปใส่ก่อนนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ลมแรงนะครับเราต้องปักดีๆจักหน่อย มาครับพี่น้องครับ ฮอดเป้าหมายเราแล้วครับผม บึงท้ายบ้าน มีท้าลงพร้อม โอ้ย เห็นนะครับมันสิว่างหาเป้าหมายก่อน นี่แหละเป้าหมายแรกที่อยู่ซื่อนี่ล่ะพี่น้องนี่ โอเคเดี๋ยว วางก่อน6หลังของเฮานะครับฝากความหวังไว้ที่6หลังของเฮานี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ มา อันแรกมันหมานเด้อปู่เด้อ พอได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะครับเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สุเทียนะครับบ่มีผาดครับใส่อยู่นี่ โดนๆเข้ามาเทื่อนึงครับ นี่ครับปักลงไปพี่น้องครับ หาแนวทับดีๆเด้อ เพราะว่าลมค่อนข้างสิแรงนะครับพี่น้อง ใส่กุ้งบ่ต้องไปใส่ลึกนะครับเพราะว่ากุ้งมันมักสิอยู่ฝั่ง นะโอเค เดี๋ยวอันต่อไปครับพี่น้อง โอ้ขวดน้ำผู้ใดมาเฮ็ดเบ็ดลอยแถวนี้เนาะ อันนี้มันเป็นหนองสาธารณะครับพี่น้องผู้ใดสิสามารถเฮ็ด เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะหาอยู่หากินได้นะครับผม เพิ่นบ่ว่ากันนะครับแต่ว่าขอต้องเป็นคนไทบ้านนะ พี่น้องอุ้ย นี่ครับใส่ฝั่งนี้สิใส่สองหม่อง นี่ใส่หม่องนี้ก็หม่องหันก็พอแล้ว นะครับใส่กุ้งเราบ่ต้องใส่ลึกเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ใส่ส่ำนี้พอแล้วก็ปักหลัก ประมาณนี้นะครับ โอเคได้แล้ว สองหลังแล้ว มาพี่น้อง หลังสาม หลังสามหลังสี่ ใช่ละลมแห้งครับพี่น้องมื้อนี้ จักสิเป็นจั่งใดเฮามื้ออื่น แต่ก็มาลุ้นนำกัน ตอนแรกนะครับต้องลุ้นให้ไส้เฮาอย่าเสียก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้องขออภัยเด้อเด้อถ่ายมือเดียวเนาะ นี่ล่ะ ใส่เหมาะๆเลยหม้องนี้ แล้วก็เอา หินนะพี่น้องหิน นี่หิน ลงไว้จั่งซี้นะครับ บ่ให้ไส้เฮาลอย เอ้าจัดใหม่ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ ใส่ที่สี่ ทัดกันไปหั่น6หลังครับมื้อนี้6หลังเพราะว่า เที่ยวก่อนเราใส่4หลังก็ถือว่าได้หลายแล้ว มื้อนี้เรามาเพิ่มจำนวนเป็น6หลัง นี่ครับพี่น้อง ถือค้อนซ้อมานำครับมื้อนี้เพราะว่า มันสิได้ตอกพื้น จั่งใดล่ะหั่น คือบ่มีหม้องเรียบวะ เรียบบ่นี่ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ โอเคพี่น้องหลังหาหลังหกเขาใส่นี่ครับ นี่ ครับมัน โอเคครับ ใส่กะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวถ้ามาติดตามเบิ่งมื้ออื่นเช้านะครับเนาะ ว่าสิได้น้อยได้หลายส่ำใดนะครับผม ครับพี่น้องครับเช้าแล้วเช้าแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวล่ะ วางไหนก่อนวะ เอานี่ก่อนครับ โอ้ เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม แตกสวดบ่ โอเคโอเคเลยโอเคเลยนะครับผม เจ้าได้ยินเสียงบ่ ดีดตับๆอยู่ เอาหินที่ทับออกก่อน โอ้ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ หลังของเฮา ไล่แล้ว มีตับๆอยู่ ถืออยู่ พ่อได้เคาะแล้วพี่น้องครับ ใช่ล่ะนี่ครับนี่ หม้องนี้เขาใส่สี่หลังนะครับ เอ้ย โอ้โหอีเมีย ปาด อันนี้ไหม ปาดปากต่ำๆหนึ่งไหมเมีย มาพี่น้องครับปาดสุดยอดครับพี่น้อง ปาดเมื่อกี้ครับสุดยอดเลย โอ้โหวันนี้กุ้งคือเขาดีแท้วะ สี่หลังครับพี่น้องของเฮา เนาะมื้อนี้บ่ค่อยมีลมเนาะ โอ้โหพี่น้องครับนี่ไม่ใช่นี่ไม่โคตรหลายเลย ไป น้ำนิ่งเนาะมันบ่ค่อยลมปานใด
ใส่เสื้อบ่เห็น
มาดูตรงนี้ครับพี่น้อง อึบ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 ตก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  ยังล่ะ ยังล่ะ ขอยย่านอยู่เด้ มาครับมา 1 2 3โอ้ โอ้ไข่เนี่ยอยู่พ่อเดี๋ยวเคาะอยู่ นะครับผม ไปต่อไป ฝั่งนี้เฮาบ่คันได้เคยใส่นะครับ นี่อยู่หม้องนี้ประมาณ3อันเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้อง เฮายังบ่ทันได้เคยใส่นะครับผม เดี๋ยวเบิ่งไปพร้อมๆกันครับผม โอ้โหพี่น้องได้ยินเสียงบ่ครับป๊าด ป๊าดได้ยินเสียงบ่ครับ สุดยอดมากๆเลยหม้องนี้บ่เคยใส่นะครับผม พี่น้องครับ เบิ่งครับผมนี่ครับ โอ้ยอย่าไปเคาะเบิ่งเรือนครับ บักหอยคันบ่ครับ ตำมาใส่ยามใดเมียเรือนนี่คันขาตลอดเลย แม่นครับ บักหอยคันหลายครับพี่น้อง เอ้ยป๊าด โอ้โห โอ้โหพี่น้อง ป๊าด โอเคครับหกไส้ของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวกลับไปเบิ่งเรือนกันนะครับผม ไปครับพี่น้องครับนี่ครับมาฮอดแล้ว เทเลย นี่ครับหกหลัง เดี๋ยวให้แม่เทนะครับผมนี่ใส่เทใส่กะละมัง เคาะดีๆเด้อ นี่ครับพี่น้อง หกหลัง
เออไปสิเลี้ยงอยู่
มื้อนี้ลมมันบ่ค่อยมีปานใด ก็เลย มันก็เลยเข้าง่ายอยู่กว่าเก่าอยู่มื้อวานเราใส่นี่โอ้ลมแรง หกหลังสิพอป่นบ่พี่น้องถ้าเบิ่งไปพร้อมๆกัน
มันก็ได้กิน
หัวอาหารบ่เปื่อยเดะครับยังคือเก่าอยู่มันออกแค่กลิ่นมันซื่อๆครับ นี่สิถูกแหน่จักหน่อยอยู่นี่เห็นบ่ครับเห็นบ่ ได้เป็นกะละมังเลยมื้อนี้
อันนี้โซเซ
อันนี้โซเซก็เข้าคือกัน ปักอยู่เทิงโคกพู้นบ่ต้องปักลึกครับพี่น้องใส่กุ้ง กุ้งมันบ่อยู่ลึกกุ้งมันอยู่ฝั่งนี่แหละ โอ้อันคือหนักแท้วะเบิ่งแหน่ นี่แหละครับพี่น้องอันยกขึ้นแตกสวดนี่เห็นบ่
ที่อันนี้หม้องใดคือได้หลาย
ไส ว้ายหม้องหน้าโรงสีแหม
อืม
จุ่มลง มันเป็นแต่มื้อคืนแล้วอั่นมื้อคืนไปย่างเบิ่งอั่นมันมีดินไหลก็เลยปักหั้น
บ่แม่นหม้องหั้นมันได้มากินห้ำบ่
แม่น เบิ่งแหน่พี่น้องครับหลายบ่โอ้โฮไซนี่แบบยกขึ้นน่ะเสียงแตกสวดโลดนะครับนี่ เห็นบ่นี่ สุดยอดเลยครับถือว่าแจ๋วแล้วล่ะมื้อนี้
แต่ว่าตัวน้อย
บ่มันกัน
มันเบิดแล้วมั้ง
มันก็ผลัดกันขึ้นมาเนาะมึงนี่ครับพี่น้องหลายครับ หลายแฮงหลายแฮงครับ
อู้แต่ลูกใส่น้อยแฮงหลาย
นี่อันนี้ก็ไคแหน่อยู่
ที่แม่ว่าแม่บ่เอานี่เกี่ยวแล้วไม่ใส่
จักเดียวห่าลางอันก็บ่มีเดะ
มันเฮาก็คล้องไว้ซื่อๆเนาะ
2 4 6 6อันอันสุดท้ายครับพี่น้องนี่โอ้ยผลลัพธ์มื้อนี้ ถือว่าผ่านครับผ่านผ่านแจ๋วแจ๋ว สำหรับเหยื่อของเราก็โอเคครับซื้อมาใหม่ก็ถือว่าได้การครับ นี่แหละครับ6หลัง
อืม
เดี๋ยวๆ
ซื้อใหม่บ่ลูก
แม่นซื้อเหยื่อใหม่เดะนี่
อื
6หลังสมพอมันหอสมพอมันเข้าดีเนาะมันหอมเนาะ
มจะพอ ไปเอาอั่นแนวห่อเหี่ยไว้
โอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลก์กดติดตาม ให้แหน่เด้อครับเด้อสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เห็นบ่โดดดีดงอยู่นี่ นี่ครับพี่น้องครับ เทออกมาล้างเรียบร้อยนะครับ3น้ำนะครับก็สิได้ประมาณนี้นะครับเนาะ ได้ครึ่งหม้อครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับ สุดยอดเลยนะครับผม อื้อฮือ สุดยอดสุดยอดครับมีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ครับ